เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับเป็น ช่วง ถวายความอาลัยนะครับให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับเราก็จะไม่ได้มีการร้องเพลงนะครับแต่ก็วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของ คณะ ศรรามน้ำเพชรนะครับเพราะว่าวันนี้คณะศรรามน้ำเพชรเราก็อายุครบ 22 ขวบนะครับบริบูรณ์ ก็ที่ผ่านมานะครับเป็นงานไหว้ครูปีที่ 22 นะครับแต่วันนี้คือวันครบรอบคณะศรรามน้ำเพชรปีที่ 22 นะครับก็อย่าลืมนะครับ 22 ฮะ
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ทั้งแฟนคลับรุ่นแรกเลย เหลือ3 คนหรือเปล่าไม่รู้ ค่ะก็ ไม่ลืมพระคุณนะคะไม่ลืมศรรามน้ำเพชร เป็นยังไงนะคะ ตั้งแต่ตัวน้อยๆตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ยังรักนะคะและก็ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับทั้ง แฟนคลับรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่นะคะ และก็จะมีต่อไปสัญญาว่าจะสร้างผลงาน ดีๆออกมา เพื่อตอบแทนท่านผู้ชมทุกๆท่านก็ขอให้รักและก็เมตตาเด็กๆในคณะศรรามตลอดไป รักกันนานๆนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเด็กคนไหน การแสดงผิดพลาด กล่าววาจาไม่สุภาพหยาบคายไปบ้างก็ขอกราบประทานอภัยนะคะก็จะพยายามคอย ติและก็เตือนกันได้นะคะเราจะรับฟังและก็มาปรับปรุง ให้ดียิ่งขึ้น นะคะเพื่อผลงานเพื่อความสุขตอบแทนพระคุณ กับทุกท่านนะคะ22 ปีของศรราม มีแต่ความสุข และก็จะมอบความสุขให้กับทุกท่านตลอดไปนะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
วันนี้ไม่ต้องเบอร์เดย์ ค่ะ
ก็คณะศรรามน้ำเพชรนะครับมีพ่อครูมนรักนะครับแล้วก็แม่ครูดวงแก้วเป็นผู้สร้างนะครับตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ปีที่ 22 นะครับไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับกว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้แต่ก็ต้องพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าที่เรามาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเรามีแฟนคลับทุกท่านจริงๆตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจเรามายังอยู่ตรงนี้หรือผ่านเข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะครับแล้วก็คณะเจ้าภาพทั่วประเทศตั้งแต่งานจ้างวันแรกนะครับจนถึงตอนนี้และก็งานจ้างในอนาคตข้างหน้าอีกหลายๆงานนะครับพวกท่าน ทุกคนคือผู้ที่มีพระคุณที่เราจะไม่มีวันลืมจริงๆนะครับเพราะว่าอาชีพตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะยั่งยืนและก็ จะอยู่ได้นานอีกสักแค่ไหนนะครับก็อยู่ที่ทุกท่านว่ายังรักและก็ยังอยากชมพวกเราอยู่หรือเปล่านะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุด ในเมื่อเรามีแฟนคลับทุกท่านคอยให้กำลังใจแล้วนะครับพวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทุกครั้งที่เราได้ออกมาแสดงในทุกๆค่ำคืนนะครับก็จะทำให้ทุกท่านมีความสุขที่เดินทางมาตั้งใจมาชมพวกเราในทุกๆคืนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทุกท่านเต็มที่มากๆฝนตกหนักแค่ไหนก็ไม่ทิ้งนะครับน้ำจะขึ้นแค่ไหนก็ยัง รอชมให้กำลังใจจนถึงฉากสุดท้ายนะครับ <laughs> ก็
กลับไป
เป็นฮ่องกงฟุตต้องยอมใช่ไหมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับถ้าหากว่า
เป็นฮ่องกงฟุต
กลับกันนะครับถ้าหากว่าแบงค์ไปเป็นแฟนคลับเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รักพวกเราจริงๆก็จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเหตุการณ์มันเป็น บทเรียนและก็บทพิสูจน์ถ้าหากว่าเรารักกันและก็เราเชื่อมั่นกันแบงค์ก็เชื่อว่า ทุกท่านก็จะยังคง support และก็รักพวกเราแบบนี้ ไปอีกนานนะครับแล้วก็พวกเราก็จะทำหน้าที่ ของพวกเราให้ดีที่สุดไม่ให้ทุกท่านผิดหวังที่เลือกมารักพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
เฮงๆ รวยๆปังๆทุกคนค่ะ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ครับผม
สุขภาพด้วยนะคะ
นะครับขอบคุณเคสครับขอบคุณเคสมากครับ
เก้าอี้ไม่ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันลอยไปเอง
มันไม่ขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวมันลอยไปเอง
ค่ะ
รบกวนอาจจะเก็บภาพครับเก็บภาพแล้วก็
ถ่ายรูป ดีกว่า
ค่อยๆเคลียร์เก้าอี้ครับแล้วก็ รบกวน